โครงการวิจัยเรื่อง การศึกษาและพัฒนาต้นแบบชุดเชื่อมต่อระบบสื่อสารติดตามทางยุทธวิธี ด้วยวิทยุสื่อสาร ระบบ เรดิโอ โอเวอร์ ไอ พี โดยกรมการทหารสื่อสาร เป็นหน่วยดำเนินโครงการ ได้รับทุนอุดหนุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการพัฒนาทางเทคโนโลยี ระบบเชื่อมต่อสื่อสารข้อมูลระยะไกลกำลังต่ำ Long Range Wide Area Network หรือ LoRaWAN เป็นระบบโครงข่ายโทรคมนาคมที่ใช้ย่านความถี่ เก้าร้อยยี่สิบ ถึง เก้าร้อยยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ถือเป็นความถี่ย่านที่ไม่มีค่าบริการ และการเชื่อมต่อสัญญาณวิทยุผ่านโครงข่าย Radio over ไอ พี หรือ RoIP เป็นเทคนิคที่นำมาพัฒนาใช้ส่งรับข้อมูลดิจิทัลร่วมกับวิทยุทางทหาร ที่กองทัพบกประจำการ ซึ่งโครงการวิจัยดังกล่าวจะพัฒนาระบบให้สามารถประยุกต์ใช้งานร่วมกับหน่วยดำเนินกลยุทธ์ระดับกองพันขึ้นไป การดำเนินโครงการที่ผ่านมา ได้ทำการทดสอบต้นแบบการเชื่อมต่อแบบระบบ LoRa และการพัฒนาการเชื่อมโยงระบบ RoIP กับวิทยุทางทหารประเภท ซี เอ็น อาร์ เก้าร้อย เพื่อทำการส่งพิกัดตำแหน่งของยานยนต์ ณ กองพันทหารสื่อสารที่ สี่ กองพลทหารราบที่ สี่ จังหวัดพิษณุโลก ผลการปฏิบัติ คณะวิจัยได้ทดสอบนอกที่ตั้ง อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก สามารถรองรับการรับส่งข้อมูลระยะทางประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด กิโลเมตร และทดสอบในพื้นที่กองทัพภาคที่ สาม ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก สามารถรองรับการรับส่งข้อมูลระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร